พิจารณาความไม่มุ่งหวัง การพิจารณาความไม่มุ่งหวัง อัปปานิหิตา ช่วยเราหยุดความรู้สึกถูกกดดันให้เสาะแสวงหา สิ่งนี้ สิ่งนั้น ไปทั่ว จนทำให้ตนเองต้องเหนื่อยล้าทั้งทางใจและทางกาย การไร้ซึ่งความมุ่งหวังหมายถึง การไม่ไล่ตามสิ่งใดๆ ไม่ตั้งเป้าใดๆไว้เบื้องหน้าให้ต้องวิ่งไล่ตาม ความสุขนั้นมีอยู่แล้วในปัจจุบันขณะ เราเป็นในสิ่งที่เราต้องการเป็นอยู่แล้ว เปรียบเหมือนกับเกลียวคลื่นที่แสวงหาหนทางเพื่อสัมผัสกับความกว้างใหญ่ไพศาลของน้ำ เมื่อเกลียวคลื่นตระหนักรู้ว่าน้ำเป็นธรรมชาติอันแท้จริง และเป็นเนื้อแท้ของเกลียวคลื่นอยู่แล้ว คลื่นจึงไม่ต้องไปเสาะแสวงหาที่ไหนอีกต่อไป ไม่ว่าจะหันไปที่ใด ชีวิตก็เต็มเปี่ยมด้วยความอัศจรรย์ อาณาจักรของพระเจ้า แดนสุขาวดีของพระพุทธองค์ อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ทั้งภายในและหลายรอบตัวเรา และความสุขก็เป็นอย่างนี้เช่นกัน การพิจารณาความไม่มุ่งหวัง ช่วยให้เราสามารถหยุดไม่ให้ตนเองวิ่งวุ่นไปทั่ว แล้วกลับมาสัมผัสกับความรู้สึกพอเพียงและปีติสุข